ร้านนี้นั่งแล้วรู้สึกเย็นสบายนะ
ได้เลยครับ
เดินไปข้างนอกก็อากาศร้อนร้อนจริงเลยตรงนี้ร้อนไม่ไหวเลยนี่ บอลตั๊กมีข่าวดีมาบอก
เรื่องอะไรพี่ตาท้องเหรอ
โอ้โห
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ นี่โบจอยโบจอยวันนี้ที่มาวันนี้เพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไรฮะอาจารย์
จะมาเปิดตัวแฟนใหม่เขา
เอ้าเดี๋ยวนะโอ้มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
เออ
อกหักเลยเนี่ย
โอ้ยเพื่อนผม
แอบชอบ
อกหักเลยไม่เป็นไรเที่ยวเหมือนเดิม
โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไงแฟนใหม่เป็นยังไงบ้างฮะ
แฟนหนูเป็นแขกค่ะพี่
แฟนเป็นแขกแล้วหนูอ่ะ
หนูเป็นเด็กดิ้ง
เอ้ยงั้นดีเลยเอามาคนละสองดื่มป่ะ
ร้อยดื่มร้อยดื่ม
ไม่ใช่เขาเล่นมุก
ไม่ใช่จริงๆแล้วแฟนหนูเป็นคนอินเดีย
อ๋อแฟนเขาเป็นคนอินเดีย
อ๋อ
โถแฟนเป็นคนอินเดียมาคุยครับเพื่อนพี่นี่ indoor ฮะ
เฮ้ยอินโดเหรอ
วิ่งออกกำลังกายแถวอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ดี
พอวิ่งเสร็จเที่ยวต่อแถวรัชดา
อย่างเงี้ยดี
โอ้ย ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ไหน
เอาได้แล้ว
นี่แฟนเขาที่อินเดียเลยนะของเราล่ะ
แฟนหนูดูไบ
นี่แฟนเขาเป็นชาวต่างชาติ
แฟนเขาดูไบ
ดูไบอาหรับเหรอฮะ
ดูไบเซียมซีอยู่วัดจีนเนี่ยแหละค่ะ
แหมแฟนดูไบมาคุยเพื่อนผมนี่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว คุณหลอนไปหมดแล้วบอล อยากย้ายที่ยืนแล้วหลอน
ดูแลครอบครัว
กลับไปที่เดิมแล้ว
เข้าไปดิพอดูแลครอบครัวหลับเสร็จปั๊บเที่ยวต่อ
ไปนั่งนู้นเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย
อย่าไปเชื่อเขาพี่โบ
เฮ้ยก็ดีนะแฟนมีทั้งอินเดียทั้งดูไบก็เป็นความรักอะนะ
ใช่
จะคนไทยคนต่างชาติก็น่ารักเหมือนกันทั้งนั้นแล้วแหละ
ถูกต้องขอให้มีจิตใจที่ดี
คนเราก็ว่า เนื้อคู่
สลามครับสลาม สวัสดีครับนายจ๋า
เหมือนไม่ใช่ไม่หลุยเหมือน
วันนี้
สวัสดีครับ
ขายอะไรเนี่ย
อ๋ออีนี่ขายถั่วครับ
มีถั่วอะไรบ้าง
อ๋อก็มีถั่วอ้าปากครับ
มีแต่ถั่วปักอ้า
เพราะอ้าปากก่อนจะได้กินได้ไงล่ะครับ ช่วยตัวซื้อนะครับช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลย
ทำไม
มาอยู่เมืองไทยทีแรกนะครับผมก็มาขายถั่วครับอีนี่ก็ไม่เหมือนกูรู้ไม่ใจไปขายที่ไหนมันถึงจะขายดีก็เลยตัดสินใจไปเสาชิงช้า
อ๋อขายเสาชิงช้า
โอ้แต่ไม่น่าเชื่อ
ทำไม
วางไม่ถึง5 นาทีหมดครับ
ลูกค้าเหมาเหรอ
ไม่ครับนกพิราบแดกหมดเลยครับ
อ้าว ก็ไปวางมั่วซั่วทำไมแล้ว
ไอ้นี่สนใจไหมครับ
แล้วขายยังไงเนี่ย
อ๋อขายไม่ยากหรอกครับถุงเล็ก 20ถุงใหญ่ก็20
แล้วถุงใหญ่ เอ้าทำไมราคาเท่ากัน
ถั่วเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนถุง
แม่ นี่บังตลกปะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ตลกอันนี้สนใจหรือเปล่าครับอันนี้อยากได้อันไหนบอกได้เลยนะครับนี่มีถั่วปักอ้านะครับ
และนี่อะไรเรียกอะไรถั่วหลอกลวง
อะไรนะถั่วหลอกลวง
ถั่วอะไรหลอกลวง
ถั่วต้มถั่วต้ม
คุณนี่ก็ตลกเหมือนกัน
เฮ้ยนี่อุ้ยเอามาจากวัดปะเนี่ย
อะไร
ถั่วลิสง
ไม่ใช่พระสงฆ์อย่างนั้นนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีนี่ตลกนะครับสนใจช่วยซื้อหน่อยนะครับ
อยู่เมืองไทยเนี่ยนอกจากขายถั่วแล้วทำธุรกิจอะไรมั่ง
อ๋อเดี๋ยวพูดไปแล้วจะหาว่าเลย
โอเวอร์แล้วบางกินอะไรมาติดปากเต็มไปหมดแล้วปัดออกไหม
อ๋ออีนี่ผมเนี่ย
ขายไปกินไปใช่ไหม
ทีนี้ผมนะปลอมตัวมาจริงๆนะผมเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน
เฮ้ย จ้าของบ่อน้ำมันเอเปก
ไม่น้ำมันจิ้งเหลน
เอามาทำไมน้ำมันจิ้งเหลน
เอามาทาให้บวม เวลาคนที่เล่นกล้ามไงทากล้าม
ทากล้าม
อะไรกล้ามเลยก็ทาไปแล้วมันจะบวม
อ๋อกล้ามจะบวม
ครับผม
แล้วทำธุรกิจอะไรอีก
อ๋อทีนี้ทำอะไรก็ออกเงินกู้นะครับ
ออกเงินกู้
ครับบางทีมันต้องทำหลายอย่างครับไม่งั้นรวยยากครับเมืองไทย
เฮ้ยแล้วปล่อยยังไงเงินกู้
ปล่อยอีนี่ไม่ยากเลยครับ100 บาทไป120 บาทมา
100 บาทไป
120 บาทมา
งั้นดีเลยเอามา100,000เลย
เดี๋ยวไอ้ฮิตแสนคิดดอกยากครับไม่เอาทีละน้อยๆแล้วครับค่อยๆใช้ไป
กู้อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวหนี
กู้ทีละน้อย
น้อย
เอาสมมติ100ไป
120 บาทมา
200ไป
240 บาทมา
500ไป
600 บาทมา
500,000ไป
กูไม่ให้มึงยืม กูไม่ให้มึงกู้แล้ว
ปล่อยเงินกู้ไงคิดเงินไม่ทัน
อันนี้มันเยอะไง
เห็นบอกว่า
อันนี้มันแกล้งกันที่ขุน
เขาแกล้งไงพี่นุ้ยกู้ไม่จริงอ่ะ
จะกู้ไหมล่ะ
100ไป
120 บาทมา
เอามาเอา100
100ใครมีตังค์100
นี่เดี๋ยว100มึงเอากับกูก็ได้บ้าป่ะแค่100ต้องกู้ต้องทำสัญญาทำเรื่องอีกไปเถอะบังผมไม่กู้
ไปได้ยังไง
ทำไม
เนี่ยบัง
เอาก็มารับแฟน
รับแฟน
มารับแฟน
แฟนอยู่ไหนอะกลับไปก่อนเถอะ
กลับไปเลย
เอาทำไมมาไล่กันอย่างนี้
อย่าไปไล่เขาเลยคนทำมาหากิน
ทำไมไล่ไม่ได้ไง
เนี่ยแฟนหนูเอง
เดี๋ยวก่อนนะ บัง
ครับ
แฟนจอย
อันนี้แฟนไปที่รักกลับบ้านไปกลับบ้าน
อุ้ยแฟนมารับถึงที่เลย
แฟนจอยเนี่ยแขกใช่ไหมปล่อยเงินกู้ธรรมดา
ทำไมอะ
แฟนเรา
เป็นไงแฟนโบอะ
ขี่อูฐ
บ้าเหรอที่เมืองไทยเนี่ยจะมาขี่อูฐตลกแล้วโบ
ขี่อูฐทำมาคุยเพื่อนผมขี่หมอนวดปล่อยมือด้วย
มันคนละมุก จะบ้านะขี่อูฐจริงเหรอเนี่ย
ขี่อูฐจริงเหรอ
จริง
ก็ไปขี่อยู่แค่อาหรับนั่นแหละมันจะมาขี่มาประเทศไทยได้ยังไง
ขี่มาเลยจ้าเดี๋ยวจะขี่มารับเลยจ้า
เฮ้ย
อันนี้ก็คุยเกินไปแล้วครับมันเป็นไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ย บ้าไปแล้วนะ
ไอ้ขี่อูฐไม่เท่าไหร่อะใช้ต้นตะบองเพชรเข็นด้วยดิ เอ๊ะอะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้อีนี่ใคร
นี่แฟนหนู
เฮ้ย
แฟนโบเนี่ย
นานๆฉันจะมาที่นี่ทีไม่ค่อยลงมาไทยเท่าไหร่ทำไมคนไทยแรงน้ำใจอย่างนี้
แรงน้ำใจอะไรฮะ
ก็ฉันผ่านเส้นยมราชมาขอขึ้นทางด่วนมาให้ฉันขึ้น
ขับรถอะไรอ่ะ
ขี่อูฐมา อิสิพาก็ติดแล้วไหมฉันผ่าน
เอาอีสพาติดอูฐ
ถูก
ดูดเยอะแล้วก็หลอนแจ๊ค
คุณโบ นี่แฟนคุณโบเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
นี่แฟนฉัน
นี่นะไปเจอที่ไหนเนี่ยเขาไปทำอะไรที่นู่นน่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันเนี่ยมาทำกิจการที่เมืองไทยก็เลยเจอเขาจะมาเปิดบ่อ
เปิดบ่อน้ำมัน
บ่อปลาดุกบ่อปลาดุก
บ้าหรือเปล่าหลับอะไรมาขายปลาดุก
บ่อน้ำมันทำเยอะแล้วเลยมาทำบ่อปลาดุกที่เมืองไทย
อ๋อเขาเป็นคนไทยไง
เขาเป็นคนไทย
ก็เลยสร้างบ่อให้เขา
ใช่ฉันเป็นคนดูไบ
ดูไบอาหรับ
ถูกต้องฉันเป็นคนดูไบ ก็ใช่แต่งตัวแบบนี้ฉันเป็นอะไร
ไม่เป็นดูไบเซียมซีอะไม่มีเลย
ฉันเป็นเศรษฐีดูไบฉันเป็นคนดูไบ
อ๋อคุณเป็นคนดูไบ
ถูก
แล้วคุณพ่อ
คุณพ่อดูหม้อ
คุณแม่
คุณแม่ช้อนตะแกรง
แล้วตัวคุณ
ใส่ฝาแดงแล้วเลย
นี่ใบกระท่อมไอ้เหี้ย บ้าปะเนี่ย
อันนี้ฉันโจกเล่น
ก็ขี่อูฐขายใบกระท่อมไอ้เหี้ย
ทีนี้ฉันรวยมากไม่มีอะไรจะให้
อุ้ยทองเยอะแยะมากเลย
มากันก็ต้องให้กันตลอดอาโบจ๋าไปใส่จ้าที่รัก เล็กๆน้อยๆ28 บาท
นี่ทองเหรอ28 บาท
กระดาษทราย3 บาทสีสเปรย์25ขัดละพ่นใส่สวยดีจังเลยครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบังนี่คนรวยจริงนี่เขาให้ทองให้ทองกันนี่เป็นไงบัง
มึงแค่ให้ทอง อุ้ยนี่มานี่ฉันจะให้นี่ฉันจะให้นี่ มึงลงมาต่อยกูมา
ต่อยบนอูดีกว่าคนดูเยอะ
บังนี่เป็นแฟนกันจริงป่ะเนี่ยบัง
ฮะ
ไม่เห็นยืนทำไมยืนห่างแฟนเหลือเกิน
ที่รักมาใกล้ๆดิจ๋า
แฟนกูดิ
นี่แฟนกู
แฟนกูก็ไม่เห็นหอมแก้มเลย
กูได้อยู่แล้วอ่ะ กูไม่กลัวใครอยู่แล้วถามเขาก่อนเขากล้าเปล่า
อันนี้เชื่อเป็นแฟนกันจริงแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ก็ขี่อูฐนี่ยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเหินห่างกันเหลือเกินนะสุลต่าน
เอามันก็ธรรมดาแหมฉันก็ต้องอยู่บนนี้ตลอดเวลา
ไม่เอาแฟนขึ้นมานั่งบนนี้
อะไรนะ
ไม่เอาแฟนมานั่งบนนี้
โอ้ยสัตว์ลงไปเดินไปทศกัณฐ์เลยนะมึง
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่า
บังมีอะไรเกทับสุลต่านเปล่า
นี่กูถามจริงมึงรวยขนาดไหน
ฉันนี่จะบอกให้รวยถึงขนาดคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย พ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีได้อยู่บนกองเงินกองทองเบื่อชีวิตตัวเองอยากลำบาก พ่อแม่ก็ไม่ยอมตัดสินใจกระโดดลงจากตึกพันชั้น กะวันเดียวตาย4 วันยังไม่ตายกระโดดลงมายังไงก็ไม่ถึงพ่อแม่รู้ข่าวไปดักตรงชั้น18เอาเฮลิคอปเตอร์มารับฉันเลยรอด
ตึกสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูดเยอะแล้วก็หลอนไหมเนี่ย
ทีนี้มึงก็คุยไปแค่นั้นกูเนี่ยถึงไม่มีตึกแต่กูนี่มีที่ดิน
ขนาดไหน
ที่ดินของกูนี่ถนนเพชรเกษมตั้งแต่บางแคยาวไปถึงนู่นจังหวัดเพชรบุรี
แล้วความกว้างอ่ะ
ความกว้าง2 เมตร
ไอ้นั่นมันไหลถนนหรือเปล่า
ใช่กูซื้อฟุตบาทไป กูรวยมากพามีกูขี่จักรยานขายถั่ว
มึงจะปลูกบ้านยังไงวะ
ชีวิตฉันนี่ไม่ต้องทำอะไร ตื่นเช้ามานี่ฉันแปรงฟันที่เวียงนา
ล้างหน้า
ไปล้างหน้าที่แคลิฟอร์เนีย
แล้วกลับมาหาเมีย
กลับมาหาเมียที่แคนาดาแล้วกลับมาดูกัญชาที่คลองเตย
แค่นี้มาคุยเราเที่ยวหมอนวดที่ไหนบอกกันไป
ไม่มี ไม่มี
เอางี้ดีกว่าอย่าคุยดีกว่าบ้านฉันนี่เลี้ยงเสือเป็นฟาร์มฟันนี่ฝังเพชรทุกตัว
อุ้ย
ทีนี้มึงมาคุยมึงไปดูหมาบ้านกูฟันเหลืองทุกตัว
เลี่ยมทองเหรอ
กินขี้กินขี้
กินขี้
โอ้ทีนี้ฉันไปดีกว่าโบเดี๋ยวตามฉันมานะ
เอาไม่ให้เขาขี่ไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปเจอกันที่แชงกรีล่าให้คนเอารถจีคาร์ดมารับโอเคไป
อีกนานไม่ได้กว่าจะไปเนี่ย
โอ้ย
เอ้าไอ้แบมเขาก็ตามหามึงให้ไปตัดงานมาแอบแต่งชุดกระบอง เพชร ฮะ
เขาให้หนูแต่งครับ
แต่งชุดอะไรเนี่ย
กระบองเพชรจ้า
กระบองเพชรพูดยังไง
อะไรคะเนี้ย
อะไร อะ
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ